สวัสดีพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง บั้งไฟถวายปู่ตาอีกหนึ่งบั้งครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงานน้องกัปตันครับ ทำการจุด ถวายปู่ตาครับ รอชมครับตอนนี้กำลังทำการขึ้นฐานครับ ไปแล้วครับ สามสองหนึ่งไปแล้วพี่น้อง
อ่อนแรงไฟ
อ่อนเนาะ
พี่พี่มาพี่ได้กล้องเลย
โน่มเลยไหลเลยนี่เนาะ
ไอ้เรื่องไฟนี่
เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้ โอ้สี่ร้อยต่ำนี่บ้านนี่
โอ้ยไก่ผมนะ ส่องตาเปล่าเลยส่องตาเปล่าเหมือนกันเลย
พูดจัง บ่ไรบ่ไรบ่ไร พูดพูดพูด เอ้ยนี่แหละโอ้สามัก
ติดอยู่ครับ
นี่ละองศามัก
แตกเหรอ
ถอยหัวไฟ
เปิดเรียบร้อย
ไฟหัวไฟ
ตัดหัวไฟออกหรือตัดยังไงออก
ถอยหัวไฟแล้วน่ะนั่นอยู่อยู่นั่นน่ะแวบแวบอยู่คนเทิงนั่น
นั่นบังไฟแม่แม่อยู่ควนเทิงนั่น เออคนสวนพอดีบังไฟ
บ่ไหลครับบ่ไหล
สูงสูง สูง
ยังอยู่เทิงครับ
เบาเบาเบา
แม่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 พี่นี่เนาะ
อืม อันนี้แมบแมบ
ขนาดซ้ำนั่นยังซ้ำนั่นยังวะ
สร้างเป็นร่องอยู่เนาะ
ไฟอ่างเสียงเห็นบ่อ่างเสียงแห้งเห็นบ่อ่างเสียงถอดไปก็ยังอ่อนอีกไฟมันบ่ล่ะ
ไฟ แต่ว่ามันคือบ่ลำเนาะ มันมันออกมันออกแบบเหมือนนั้นแล้วแต่ว่ามันมันหนักบ่ลำ
เบาอีกหรอก
แต่บ่เรื่องนี้บ่เห็นเลย
ไปเบิ่งเบาบ่เบาบ่ เบาว่าซั่นเอา
แมบแมบ ต้องส่องกล่องเบิ่งแล้วตอมตอมมาส่องกล่องเบิ่ง
เสียงสตาร์ทแล้วมันดีทางดีแห้งเวลาถอดเออถอดเวลาถอดแล้วมัน
กำลังหาครับ
แม่แม่แม่อยู่
ลอยผ่านแล้วบ่นี่
ร้อย
ฮะ
กำลังร้อยสิบ
โอ้ยไฟเป็นร่อง
กำลังในร้อยสิบ
ไฟแผ่ เป็นร่องละ
ไฟเป็นร่องนะนี่ นี่ไฟเป็นร่องเด้อนี่ เนี่ยเรือแมบๆอยู่นี่
พอจุดปลายนี่ครับปลายใหม่ตัวนี้นี่
ไฟเป็นร่องไงนี่เนี่ย
ไฟเป็นร่องไฟเป็นร่องอยู่ครับ ต่ำครับมันอ่อนบ่
บอกน้ำองศานี่อยู่ประมาณ เศร้าหาองศานี่เอา แทงไฟออกโนมนี่ มันเดี๋ยวเรือไม่แมบอยู่น่ะ เอาคือบ่รวม เอาบักเครื่องบักต้อมคือบ่ซองกล่องเนาะ
ซองนี่มันฝากกันนะ
ซองอยู่ซองอยู่
กำลังเครื่องนี่กำลังเครื่องเลยเท่าไหร่นี่
ร่างร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ไฟเผ
โอ้ยไฟแผ่ได้นี่เลี้ยมันเคยลงมาขีดแล้วนี่
ร้อยหกสิบไฟสามร้อยเศร้า
ร่างนี่ร้อยหกสิบ
เดี๋ยวว่าตามมาสิเบาผู้นี้
ร้อยหกสิบพันไปครับ
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
งานฟ้าขาวนะเห็นบ่ มันคือบ่เหลื่อมอีกวะ
แต่ว่าถอดนั้นมันมันง่วงมันง่วงหน้าง่วงหลัง
แต่ว่ามันไปมันไปว่ามันสิลำมันบ่ลำเนาะ
นั่นเด้นั่นเหลื่อมแมบแมบอยู่
เห็นอยู่
ไปเบิ่งนำกันเด้อ
ไปมึงผิดมาทางผิด
นั่นเด้เหลื่อมแมบแมบอยู่ใต้ฟ้าขาวนั่นโอ้มันก็เบิ่งเอาเดียว
เบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน ใช่สัตว์
นั่นใต้ฟ้าขาวลงมานั่นเหลื่อมแมบแมบอยู่นั่น
บ่เห็นครับ กล่องบ่เห็น
นั่นเด้นั่นแมบอยู่นั่นมันสิลงฝาขาวห้องพื้นเบิดนั่น ลักษณะไฟเป็นร่องเดียวนี่นั่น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  นั่นที่ขาวฟ้าขาวมั่วๆนั่น นั่นนั่นนั่นขาวขาวขาวแถบมั่วๆแล้วสิลดลงมาวะนี่ โอ้เป็นร่องหลาย เป็นร่องเป็นร่อง
แต่ว่าองศา
ราคาสาม
มันลำมันออกอ่อนหลาย
สามเป็นร่องหมด ถึงบ่บูนี่ เบิดเบือนน่ะ
มีแต่แพ้กับเจ้า ถึงสาม
สามเนี่ยถึงอยู่ดอก
เห็นบ่ครับบ่ผ่านราคา
บ่เห็นบ่เห็นคนเนี่ยบ่เห็นกันเลยบ่เห็นกล่องกล่องก็บ่เห็นกัน
สองร้อยสี่สิบ
เหลืออีกบ่เจ็ดสิบวิ
นั่นนั้นที่ลงมาฝาเขามันนี่นั่นน่ะแมบแมบอยู่นะ
โอ้ย
เท่าใดแล้วตอนนี้
มันสิได้อีกเป็นร้อยคน
บ่บ่ถึงบ่ถึง
ทางนั้นเห็นบ่
บ่ได้ดอกโตเป็นร่องลายอยู่ หมอนั่นล่มเว้ยนั่นสิซื้อปลายไม้ด้านซ้ายออกมานั่น โอ้เลย
สองร้อยหกสิบพันไปครับ
นั่นน่ะ นกบินผ่านไปว่าหั่นน่ะนะ เดี๋ยวแมบแมบแมบลงนั่น นี่นี่นี่บ่ได้จับน้ำเด้อบอกเลยมือเปล่าเว้ยนี่เป็นกลางนะ
นี่กำลังหอดปลายใหม่หีใหม่ตัวสี่ขึ้น
แม่น
ลงมาหอดละหอดละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นฟ้าขาวบางๆอ่ะ
ครับเบิ่งน้ำกันรอด
เอา ลงแล้วแม่นเนาะ
แม่นครับ
รุดลงแล้ว
นั่นมันลงเร็วอยู่นี่
ลดลงแล้วลดลงแล้ว
รุดลงรุดลงไปใหม่
รุดลงเหรอ
อันนี้หลายอยู่
เอาจะมาเอาพี่ดอกเอาไล่เอา
ว่าทั้งหมดห้านาทีอยู่
โตเป็นร่องนะโตเด้อ กันเฮานับนี่โอ้ยเฮา นับเนี่ยล่ะ ลงเลยได้ลงไฟ
ลงกันเลยนี่
เอา
เอาบ่ได้ทราบก็เบิ่งเขาว่า
มันลงแล้วเอาตามลงมาจังหวะสุดท้าย ตึ้ง
ไม่ไม่หนีเมื่อบ่ต้องเรียน
ไฟเป็นร่องหลายยังไง
เป็นร่องนะ
ไปผ่านบ่ได้ยอมรับก็ยอมรับกันตัว
เอออ่อนห้านาทีสิบสี่วิมันเท่าไหร่ สามร้อยสิบห้าครับ
สามร้อยสิบ
เรียบร้อยครับผู้กอง เรียบร้อยครับ
สามร้อยสิบห้าวิ